สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจรีโมท Nissan Cube นะครับ เป็นระบบ keyless นะครับ ของลูกค้าเหลือแต่กุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับ กุญแจตัวนี้เราทำการโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ มา test ระบบดูครับ test ที่ตัวรีโมทครับ ปลดล็อกครับ test ที่ระบบประตูครับ test ระบบสตาร์ทนะครับ เข้ามาในรถบิด สตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดนะครับ ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ test ระบบตัวล็อกด้านในรถอีกทีนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ สนใจทำเพิ่ม ดอกหายหมด โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม ขอบคุณครับ